ครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง ลำโพง JBl XTREME สาม ต่อจากคลิปที่แล้วเป็น JBL Essential ซึ่งวงการหูเทพเข้าและออกยาก ไม่จบ ตัวนี้เราได้มา ลาซาด้า เก้าสิบเก้า ของร้านมหาจักร แปดพันหนึ่งร้อย บาท แกะดูกันดีกว่า
ถ่ายคลิปผมไหม
อืม รีวิว แกะดิ แกะหน่อย ตัวเดียวไม่จบ ต้องจบที่ตัวใหญ่
ลำโพงเลย
ลำโพง วงการหูเทพ สั่งวันที่เก้าได้ของวันที่สิบห้า ช้าอยู่นิดหนึ่งไม่รู้ติดอะไร แกะมาตรงรุ่นไหมมิว โยกมา
ได้ตู้เชื่อมไหม
ตัวเชื่อม โยกมา วาง ปั๊บ แกะเลย ตัดดีๆนะ แพงนะ อ่า หมุนกล่องให้ดู ถูกต้องไหม รุ่นอะไรวะนะ มีหูหิ้วด้วย หมุนอีกด้านนึงดิ อ่า
ไอ้เขาเรียกอะไรวะ
JBl XTREME สาม ถูกต้อง อ่ะ แกะกล่อง แกะนี่ดิ ไว้ขายต่อ แกะซีล ซีลยังไม่ได้แกะนะครับ แกะออกฝั่งเดียว เหมือนมีรอยแกะหรือเปล่าวะ
อะไรแปดพันเลยเหรอ
อืม one two
ได้ตู้เชื่อมทำไงเนี่ย
ตัวเชื่อม สั่งจากร้านมอ เชื่อมไม่ได้ อ้าวยกมา ปึ๊บ วาง ตัดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ยกโชว์ได้มั้ยหมุนซ้ายหมุนขวาดิ มีตำหนิไหม มีไหม ปกติ เปิดดิ เปิด ปล่อย โอ้ แจ๋ว น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้ากิโล มาดูในกล่องแถมอะไรบ้าง ดูดิ ในกล่องมีอะไรบ้างมิว สายชาร์จ สายชาร์จ มีอะแดปเตอร์
หัวปลั๊ก
หัวปลั๊ก หัวปลั๊กสองไทป์ กลม
นี่เลย
แบน โอ้
นี่เลย
ปลั๊กเคี้ยอะไรวะเนี่ย ปลั๊กสี่อัน
นี่สายสะพาย
สายสะพาย
โอ้
โอเค ครบ จบ JBl XTREME สาม ลาซาด้า เก้าเก้า แปดพันหนึ่งร้อยบาท โอเค แจ๋ว